สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเหนือกระแสนะครับซึ่งเขียนโดยรองศาสตราจารย์ เสรีวงษ์มณฑา คอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับจะเป็นฉบับวันอาทิตย์ที่30เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2567ให้ชื่อว่าทำไม่ดี ก็ยังไม่ได้ ผลที่ได้เลยยังไม่ดี อาจารย์เสรีกำลังหมายถึงอะไร เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ย อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ การ เลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือที่เรียกกันว่าสวในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่าจะ ไม่ถูกอกถูกใจคนเป็นจำนวนมาก เริ่มต้นตั้งแต่การกำหนดวิธีเลือกที่หลายคนติดตามแล้วเนี่ยจะรู้สึกสับสน เข้าใจยาก หรือไม่ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ วิธีการจากเริ่มต้นไปจนถึงได้ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสวจำนวน200คน แต่ในเมื่อวุฒิสภาเป็นส่วนหนึ่งของระบอบการเมืองไทย แม้ว่าจะไม่ค่อยจะพอใจกับวิธีการเลือกที่ได้รับรู้ ก็พยายามที่จะติดตามกระบวนการเลือกสวตั้งแต่เริ่ม รับสมัครก่อนที่จะมีการรับสมัครก็จะมีกลุ่มการเมืองบางกลุ่มเนี่ยตระเวนเชิญชวนให้คนมาสมัครรับเลือกเป็นสว แต่ว่าเท่าที่ฟังดูเนื้อหาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ชวนคนมาสมัครเพื่อที่จะได้เป็นสว แต่เชิญคนให้มาลงสมัครกันเยอะๆเพื่อมาช่วยลงคะแนนให้คนที่เขาตั้งใจอยากจะให้เป็น เขาพูดว่าด้วยเงินเพียง 2,500 บาทซึ่งเป็นค่าสมัคร เพื่อไปช่วยกันเลือกคนที่เขาตั้งใจจะให้เป็นสวในสังกัดกลุ่มการเมืองของเขา แม่พอได้ฟังการพูดจาแบบนี้เนี่ยเราก็เริ่มรู้สึก ว่าที่เราไม่พอใจวิธีการเลือกสวในครั้งนี้เนี่ย เราน่าจะคิดถูก เพราะอะไร เพราะว่าการเชิญชวนคนมาลงสมัครเพื่อมาช่วยกันเลือกคนบางคนให้ได้เป็นสวมันไม่น่าจะเป็นเจตนาของการเลือกสวที่ประชาชนต้องการน่าจะไม่ใช่ เมื่อถึงวันประกาศรับสมัคร คนที่ต้องการสมัครให้ได้รับเลือกเป็นสวหลายคนก็ติดตามดูการมาสมัคร และคุณสมบัติผู้สมัคร ก็พบว่าหลายคนเนี่ยมาด้วยกันมาพร้อมกันเป็นคณะ และเมื่อดูคุณสมบัติของผู้มาสมัครบางคนที่มาสมัครในกลุ่มอาชีพใดอาชีพหนึ่ง หลายคนตั้งคำถามว่าคนเนี่ยเหรอใช่เหรอ เป็นคนในกลุ่มอาชีพนี้จริงเหรอ และมีคุณสมบัติที่จะได้เป็นสวอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าได้รับเลือกเข้าไปจริงๆและจะทำหน้าที่ของการเป็นสวตามเจตนารมณ์ของการมีสวจริงหรือไม่จริง ในการเลือกรอบแรกเนี่ยคนเก่งคนดังในสายอาชีพต่างๆมีผ่านเข้ามามากพอสมควร แต่ก็มีข้อสงสัยที่มีคนที่สมัครจำนวนหนึ่งไม่ลงคะแนนให้กับตัวเองในรอบที่กติกาให้เลือกตัวเองได้ ทำให้มีคนที่ได้คะแนนศูนย์อยู่หลายคนประชาชนที่ติดตามการเลือกสวก็ตั้งคำถามว่าทำไม ไม่เลือกตัวเองล่ะในเมื่อสมัครเข้ามารับเลือกเป็นสวแล้วทำไมถึงไม่เลือกตัวเอง แสดงว่าที่มาสมัครเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเป็นสวเลยแต่เข้ามาเพื่อมาลงคะแนนให้กับใครบางคนตามโผที่ตกลงอันไว้แล้วใช่หรือเปล่า เรื่องนี้ทางกกต.ก็บอกว่าไม่ได้มีกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าในรอบที่ลงคะแนนให้ตัวเองได้เนี่ยผู้สมัครจะต้องลงคะแนนให้ตัวเอง ดังนั้นปรากฏการณ์อันน่ากังขานี้ก็ไม่ได้ทำให้กระบวนการเลือกสวต้องสะดุดแต่อย่างใดสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ แม้จะมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าเลือกสวครั้งนี้น่าจะขัดกฎหมาย น่าจะขัดรัฐธรรมนูญ ก็ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่ากระบวนการที่กกต.กำหนดเนี่ยไม่ขัดต่อกฎหมายแต่อย่างใดกกต.สามารถดำเนินงานต่อไปได้ พอกระบวนการผ่านเข้ามารอบที่ลึกขึ้น ปรากฏว่าคนเก่งคนดีคนดังหลายคนที่ประชาชนรู้จักและเคยเห็นผลงานเป็นเชิงประจักษ์เนี่ยร่วงไปหลายคน ประชาชนที่ติดตามการเลือกสวในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดก็มีข้อกังขา พวกเขาสงสัยว่าน่าจะมีการฮั้วหรือว่าการจัดตั้ง เมื่อมีข้อกังขาเช่นนี้เนี่ยผู้บริหารของกกต.ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการจะเอาผิดกับคนที่ฮั้วหรือว่าจัดตั้งนั้นทำได้ยาก เพราะคนที่ทำนั้นมีเงินมีอำนาจ จนทำให้ผู้บริหารกกต.คนนี้เนี่ยโดนทัวร์ลง ผู้คนจำนวนมากบอกว่าถ้าไม่มีปัญญาจะแก้ไขปัญหานี้ได้เนี่ยก็ออกไปเถอะ เลยมีการกลับลำบอกว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ทำแต่กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ ในช่วงของการเลือก ก่อนถึงช่วงสุดท้ายที่จะได้รายชื่อผู้ชนะ200คนเนี่ยก็มีข่าวเรื่องการฮั้วหรือว่าเรื่องการจัดตั้งเกิดขึ้นมีโผหลุดออกมาซึ่งก็ไม่รู้ว่าโผจริงหรือว่าโผเท็จ แล้วก็มีคนพูดว่าฝ่ายประชาธิปไตยถ้าหากว่าไม่หักหลังกันก็จะชนะ เลยทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าจะต้องเป็นพวกของกลุ่มการเมืองบางกลุ่มเท่านั้น ที่เป็นประชาธิปไตยอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วคนอื่นที่สมัครเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลย จะผูกขาดความเป็นประชาธิปไตยเอาไว้กลุ่มเดียวเท่านั้นหรือ และก่อนจะถึงช่วงสุดท้ายเนี่ยก็มีวาทกรรมว่าฝ่ายประชาธิปไตยถ้าไม่หักหลังกันก็จะเป็นผู้ชนะ ทำให้ประชาชนเนี่ยอ่านระหว่างบรรทัดได้ว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีการตกลงอะไรกันบางอย่าง และในเวลาที่เข้าใกล้รอบสุดท้ายก็น่าจะมีคนที่จะไม่ทำตามข้อตกลงถึงมีการใช้คำว่าหักหลัง ยิ่งทำให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจว่าในกระบวนการเลือกสวในครั้งนี้ น่าจะมีการฮั้วหรือมีการจัดตั้งอย่างแน่นอนและแบบนี้เนี่ยเราย่อมสงสัยความโปร่งใสของกระบวนการ เพียง1วัน ก่อนการลงคะแนนรอบสุดท้าย มีการประชุมของกลุ่มผู้สมัครประมาณ300คนที่เมืองทองธานีเป็นการประชุมลับ ผู้เข้าประชุมถูกยึดมือถือเอาไว้ทั้งหมดห้ามไม่ให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปทำข่าว คนที่มาประชุมก็มีการใส่สายรัดข้อมือสีต่างๆกันไปทำให้หลายคนเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะเป็นข้อตกลงว่าใครที่ควรจะได้รับเลือก และใครที่มีหน้าที่ลงคะแนนการเลือกการสันนิษฐานจะถูกหรือจะผิดไม่ทราบได้เพราะเป็นการประชุมลับ อาจารย์เสรีบอกว่าหลายคนเนี่ยมองว่าเป็นการประชุมเพื่อฮั้วกันหรือไม่ ก็มีคนมาสร้างวาทกรรมให้คำนิยามเรื่องฮั้วแบบผิดๆว่าไม่มีการจ่ายตังค์แต่อย่างใดจะเรียกว่าฮั้วได้อย่างไร ซึ่งเป็นการพูดที่ผิดชัดเจนมากการฮั้วไม่จำเป็นต้องมีการจ่ายเงินแต่เป็นการตกลงที่จะร่วมมือกันทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อบรรลุเป้าหมายบางประการซึ่งส่วนใหญ่ เป้าหมายที่ต้องการเนี่ยก็จะเป็นไปในทางลบ หรือไม่ก็ผิดกติกาหรือไม่ก็ผิดกฎหมาย จากการติดตามพฤติการของนักการเมืองบางกลุ่มบางพรรค หลายคนมีข้อกังขาเรื่องความถูกต้องแล้วก็รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำไม่ดี แต่กฎหมายก็ทำอะไรเขาไม่ได้ จนมีการวิเคราะห์กันว่าสวรอบนี้น่าจะเป็นแดง50แล้วก็เป็นส้มอีก50แต่เมื่อผลออกมาปรากฏว่าน้ำเงินนี่นำลิ่วเลยส่วนส้มกับแดงเนี่ยได้เข้ามาน้อยมากจนแกนนำส้มถึงกับออกมาพูดแบบขี้แพ้ชวนตีว่าถ้าหากได้สวแบบนี้แล้วจะมีสวไปทำไม เห็นได้ชัดครับ เห็นได้ชัดว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยพวกเขาทำสิ่งที่ไม่ดีหลายอย่าง สร้างความกังขาให้กับประชาชน แต่ผลที่ออกมาพวกเขาก็ไม่ได้ดีดังใจหวังนะครับก็อย่างว่านั่นแหละครับ ในเมื่อเริ่มต้นยังทำไม่ได้แล้วจะให้ผลที่ได้มันดีได้ยังไง อย่าฟาดหัวฟาดหางไปเลยนะ คนเขาจะว่าเอาได้ว่าเป็นพวกขี้แพ้ชวนตีจะต้องให้พวกของตัวเองชนะเท่านั้นใช่ไหมถึงจะบอกได้ว่าเป็นสวที่ดีของประชาชนนี่แหละครับ อาจารย์เสรีตั้งคำถามครับบอกว่านี่แหละครับคือกลุ่มประชาธิปไตยมันใช่เหรอครับ ทำไมถึงได้มีความคิดผูกขาดประชาธิปไตยเอาไว้กับพวกของตัวเองเท่านั้นล่ะครับ อาจารย์เสรีบอกว่ามันน่าสมเพชนะคะ